อย่างที่ได้ยินกันมา แต่ที่ไม่อาจเข้าใกล้เพราะกลัวคุณจะเหม็นกลิ่นกัญชาจะให้หล่อและรวยผมคงไม่มีปัญญาก็ผมนั้นมีแต่ควยรับรองได้เห็นทันตา
เกือบจะไม่ดังแล้วนะ
ก็แค่ผู้ชายเคยร้องไห้คนหนึ่ง
น้องกล้องเนี่ยเกือบ จะไม่ดังแล้วนะ
real men cry อย่าเสียเวลามาทำซึ้ง
ยังไงเอางี้เดี๋ยวไปคุยตรงป่ะ
วันเวลามันทำให้ผมได้นึกถึงกับภาพที่ติดตาที่มันผ่านมาแบบลึกซึ้ง
เว้นคุณบอกว่าคุณมีออฟฟิศ ใช่ผมมีออฟฟิศผลิตไงครับอุ้ยแอร์เย็นสบายจริงเนี่ยเหรอเออนี่
และจะมีวันไหนที่เธอไม่ดูถูกเธอบอกว่าผมนั้นเหี้ยและก็เลวที่สุดถามว่าผมไปนอนกับผู้หญิงที่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมนั้นรักเธอที่สุดได้โปรดจงเข้าใจผมมีเธอคนเดียวตอนนี้ผมแดกเลยเขาบอกว่าเบลพอเลี้ยว
แม่พ่อขอบคุณครับขอบคุณนะครับน้องๆพี่ๆไปดูห้องงานยายสวัสดีไปดูห้องอัดเขาหน่อยยายออกอีกสักช็อตไหม ลุกขึ้นมาเนี่ยเขาให้ห้าร้อยถ้าลุกขึ้นมาอ่าถ้าลุกขึ้นมาห้าร้อยนั่งเฉยๆเสียห้าร้อยถ้าลุกขึ้นมาได้ห้าร้อย
แล้วเธอก็ทิ้งผมให้อยู่กับบ้องกัญชาผมก็นั่งดูดมันรอวันที่เธอจะกลับมา
ห้าร้อย ใช้ได้เลย ห้าร้อยนี่ลุกพูดเลยครับผมคุณยายบอกเลยหลานจะร้องเพลง
ยังไงก็ไม่ต้องแคร์กับลูกผู้ชายร้องไห้
ยายเป็นคนเต้น พ่อเป็นคน เต้นแล้วก็แม่เป็นคนเต้นพร้อมกัน
Real men cry every time when I'm on my grind 'cause you on my mind all the time time ใครจะพูดยังไงก็ไม่ต้องแคร์กับลูกผู้ชายร้องไห้ Real men cry every time when I'm on my grind 'cause you on my mind all the time
เพลงถ้าเต้นได้เท่าไหร่ บอกยายไปเต้นได้ห้าร้อยห้า สิบ ถ้ายืนเฉยๆเหลือสองร้อย แค่ นั้นเต้นอย่างเดียวนะยายนะ สองหนึ่ง สองสามใส่ว่าสิบ่ ทิมกั นใส่โอ้น่าจะได้ห้า พัน
Just take the carry to the ground
ที่ กันและกันโอ้ห้าร้อยห้าสิบเต็มที่เนี่ยเพลงผมมันม่วนขนาดนั้น
ใครก็บอกกูเด็กแดง ใครก็เรียกกูเด็กแดง
เพลงเก่าแล้วนี่
yeah คนไม่หล่อแม่งผิดตลอดเลยแซ่บ
เออขอบคุณครับพีค
เว้ย
ดีเนี่ยมันไม่ได้ยินเออมันไม่ได้ยินหรอกนี่มันจะพาเรามาห้องอัดหรือมันจะพาเรามาปล้น เฮ้ยเสืออีกยี่สิบคนออกมา เฮ้ยมันไกลมากเลยก็ คุณจะมาทำนาหรือคุณจะมาอัดเพลงฮะไงเนี่ยห้องอัดอะไรมันอยู่ไกลโอ้โหไกลผู้ไกลคนตรงนี้คุณทำอะไร
Baby what's me do
ที่ว่าเนี่ยที่คุณจะพาผมไปมันเป็นที่ที่หลังจากที่ผมอกหักมาจากกรุงเทพ
Hey baby what's me do
ใครไม่ได้ พ่อแม่อยู่กับสังคมไม่ได้เลยเห็นแล้วร้องไห้อย่างเดียวก็เลยเลือกที่จะมาอยู่ทุ่งนา
Hey วันที่หัวใจมันหวั่นไหว
พอมาอยู่เถียงนาจากคำกรนี่เลยเหรอที่นี่เลยนะ
และฉันก็กลัวที่จะพูดออกไป
นี่ห้องอัดใช่ไหม
ไม่รู้ตัวไปรักเธอตอนไหนมันก็ยังไม่ชัวร์ได้แต่ทดไว้ในใจ
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆขยับ อย่าเขาเป็นน้องคุณนะ เขาเป็นน้องนี่ น้องคณะน้องคณะโอเค
ทดไว้ในใจ
แม่กฎหมายนี่กฎหมายแบบอาญาใช่ไหมทำร้ายอาญาพี่ทำร้ายร่างกายยาเสพติดด้วยนะไม่ไม่ถ้าเป็นวิวาทไม่
ทดไว้ในใจเรามันเศษส่วนเกินได้แต่ทดไว้ในใจ
ต่อต่างฝ่ายต่าง
Girl I wanna tell you that I really want you
ตรงนี้คือ ที่ผลิตเพลงใสว่าที่บอทีมครับ เขียนทั้งน้ำตา
ก็แค่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มยังไงฉันพยายามจะให้เธอเข้าใจแต่ไม่รู้วิธีที่จะพูดออกไป
เขียนทั้งน้ำมูกมากกว่าตอนหน้าหนาวอ๋อหน้าหนาวด้วยตรงนี้เลยใช่ไหม งั้นที่บอกว่าเป็นห้องอัด นี่แหละครับพี่
คำบางคำที่ไม่เคยบอกใครแต่เลือกดีๆแต่ควรจะคิดออกมา
พาไปดู ได้ อยากดู
กลัวว่าเธอจะไม่ได้คิดเหมือนกัน
เล่าแบบย่อๆคร่าวๆให้พี่ไปจริงๆผมว่าท่านผู้ชมคงอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วอ่ะ
เพราะชีวิตมันไม่ได้เป็นเหมือนฝั
ก็คือผจญชีวิตตั้งแต่อยู่ที่ต่างจังหวัดที่สกลนคร
น หวั่นไหวและฉันก็กลัวที่จะพูดออกไป
ไปเล่ร่อนเรียนหนังสือหางานทำ ไปกรุงเทพ แล้วก็
ไม่รู้ตัวไปรักเธอตอนไหน
ในที่สุดไปได้งาน ต่างจังหวัด
มันก็ยังไม่ชัวร์ได้แต่ทดไว้ในใจ ทดไว้ในใจ ทดไว้ในใจ เรามันเศษส่วนเกินได้แต่ทดไว้ในใจ Girl I wanna tell you that I really want you ก็แค่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มยังไง เหมือนซุกซนแต่ว่าคนมันอายลุกลี้ลุกลนได้ก็ชนกันตาย ไม่เหมือนทุกคนเพราะเป็นคนคมคายอยู่แต่โชว์สันวันมันก็คำทำนายกลัวว่าเธอจะไม่ได้คิด เหมือนกัน เพราะชีวิตมันไม่ได้เป็นเหมือนฝันหวันไหวและฉันก็กลัวที่จะพูดออกไป ไม่รู้ตัวไปรักเธอตอนไหน มันก็ยังไม่ชัวร์ได้แต่ทดไว้ในใจ ทดไว้ในใจ ทดไว้ในใจเรามันเศษส่วนเกินได้แต่ทดไว้ในใจ Girl, I wanna tell you that I really want you ก็แค่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มยังไง Kill, kill, kill them all. Kill them all. Kill them all. Let me kill, kill, kill them all. Kill them all. Kill them all. Baby. Legendary ดับเบิลยู โอ ซี Production. มองดวงจันทร์บนฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา เห็นภาพเธออยู่บนนภาคงไม่มีทางจะได้เธอมาเพราะเรามันไม่มีวาสนาดวงจันทร์จันทร์จะไว้ฉันควรจะทำเช่นไร ฝากจะช่วยกระซิบให้คนที่รู้ใจไกล ความจริงฉันไม่มีวันได้ครอบครอง ฟังฉันหน่อยได้ไหมโอ้ดวงจันทร์ฉันขอวอนทำได้เพียงอิจฉาคนที่ได้นอนกอดเธอก็คงจะมีพร้อมทั้งเงินทองและเลิศเลอ ยิ้มทั้งน้ำตาที่เห็นเธอมีความสุขเหมือนฝันเมื่อยามนิทราอย่าได้มีใครมาปลุกให้รักเธอในความฝันก็พอถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอม แม้เนิ่นนานแต่จะไม่เปลี่ยนไปนั่งมองดวงจันทร์ไม่ไปไหน อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์
จะบอกผมว่าผมคือไผแอน
คิดถึงเธอทุกวัน
นี่คือ
วอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป ดวงเดือนจึงสาดแสงแวววาวระยับตาทุกวันฉันอธิษฐานขอให้แสงนั้นลับลา เธอก็เหมาะสมกับคนที่ควรคู่เธอ ได้แต่บอกตัวเองแค่ความจริงที่ต้องเจอเป็นแค่คนเดินดินกินข้าวแกไม่มีปัญญาไปหาแหวนเพชรให้ใครมีเพียงความจริงใจเท่านั้นที่มอบให้ไป
ชีวิตกูปีงัวแท้ไม่ใช่ อืม
เกิดใหม่กี่ครั้งก็คงไม่ดีเหมือนเขาจะมีบ้างไหมและใครสักคนที่จะรู้สึกเหมือนเราแล้วจะเป็นไปได้ไหมถ้าหาก
โอ้ปีศาจขึ้นน่ะ
<laughs> ขันหำมอยสิโปง
ไม่มีดวงจันทร์เพราะฉันคิดถึงเธอในทุกๆครั้งที่เห็นมัน
โอ้มวยโหเลย เบอร์
พยายามจะลืมแต่มันก็ทำไม่ได้ให้ร้องไห้สักกี่ครั้งแต่มันก็ยังไม่หายได้รักเธอในความฝันก็พอถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอมแม้เนิ่นนานแต่จะไม่เปลี่ยนไปนั่งมองดวงจันทร์ไม่ไปไหน อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป ไป ทุกครั้งที่มองฉันเฝ้านึกถึงแต่เธอ
โอ้ย
ยามที่เห็นดวงจันทร์มันท
โทรศัพท์
รมานเหลือเกินอยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป อยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวอนให้สายลมช่วยพัดพาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยล่องไป ไป
ขาดไปเลยครับ ขาดหลายบันได เดี๋ยวก็เห็น อ๋อเจ้าของเฮียนก็อยู่ข้างในครับ ปกติก็จะขับรถเข้าไปเลยปั๊บเข้าไปเลย อันนี้คือหลุมเล็ก เออ หลุมเล็ก